หรูกว่านี้จะหาได้จากที่ไหนคะ วันนี้นะคะ รถกระบะแคป Mazda BT ห้าสิบ ทำครบเลยทั้งคู่หน้าเบาะแคปปูพื้นนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มช็อกโกแลต มันก็จะหรูๆแบบนี้เลย ทั้งตัวเบาะแคปนะคะ ที่เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปจากโรงงานเบาะรถยนต์ อันนี้นะคะขอย้ำว่าไม่ใช่งานตั้งวางนะคะ เป็นงานยึดติดมาตรฐานแข็งแรง ปลอดภัย ทนทาน เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอน ตัววัสดุนะคะจะเป็นวัสดุฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ด้านในจะมีโครงเหล็กวิ่งเต็มไปหมดนะคะ เสริมความแข็งแรง แล้วเวลาติดตั้งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แข็งแรงมาก ไม่ใช่งานตั้งวาง คือเราถอดพิงเดิม เสริมพิงใหม่ มีล็อกน็อตนะคะ แล้วก็เสริมตัวนั่งใหม่ที่เป็นฟองน้ำฉีดแบบนี้ ตัวนั่งจะยื่นออกมาจากฐานเดิมประมาณนี้ค่ะ ประมาณนิดนึงนะคะ แล้วก็มีสรีระในการแหงนขึ้น รับน่อง นั่งสบายแบบนี้ ที่สำคัญคืออายุการใช้งานใช้ได้เป็น สิบ ปีนะคะ ตัวนี้ เพราะอย่างที่บอกเลยเป็นฟองน้ำฉีด ไม่ใช่ฟองน้ำทั่วๆไปค่ะ สามารถทำได้หลายๆรุ่นเลยนะคะ สามารถทักมาคุยกันก่อนได้ มีทั้ง Ford Revo Vigo Isuzu นะคะ มีหมดมีครบเลย ลักษณะตัวพิงก็มีลักษณะพิงเอียงด้วยนะคะ ให้นั่งสบายยิ่งขึ้น ไม่ใช่นั่งหลังตรงนะคะ ตัวนี้ มาต่อกันที่คู่หน้าที่เป็นชุดสวมค่ะ สวมคลุมเบาะเดิม แต่สวมยังไงให้เนียนขนาดนี้นะคะ หนึ่ง คือการออกแบบงาน สอง นะคะ ก็คือหนังที่ใช้เป็นหนังคุณภาพหนา แล้วก็ด้ายที่ใช้จะเป็นด้ายไนลอนที่เป็นเกลียวๆแบบนี้เสริมความทนเข้าไปยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เน้นใช้โทนแล้วก็งานสวยงามหมดเลย เป็นด้ายตะเข็บคู่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานลาย วี พี ด้วย งานจะเป็นงานเข้ารูปกระชับสุดๆนะคะ ไม่ย้วยไปย้วยมา ไม่ต้องกลัวว่าเบรกแล้วมันจะลื่นๆไหมย้วยๆไหม ไม่ใช่งานแบบนั้นแน่นอนนะคะ ด้านหลังมีกระเป๋าใส่ของให้เรียบร้อยเลย ทำทั้งคันนะคะ มันก็จะเป็นภาพรวมแบบนี้ มีทั้งคู่หน้าเบาะแคป แล้วก็มีตัวปูพื้นด้วย เป็นงาน วี พี นะคะ ชอบแบบนี้สามารถทักไลน์มาคุยกันก่อนได้ที่ ไลน์ แอดคา เก้าสิบเก้า หรือว่าเบอร์โทรตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ